ต่อครับ จะโดนเขาตบยับหรือจะได้ตบเขาหรือเปล่า ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเลย
หมดเต็มห้องเจ้าอะ
ไปบังมึงไง เอาเฮียแยกว่ะ บังลุงเลย
อ๋อ
อืมรวมพลเลย แผนแตก จุดรวมพล เชียแยกกันเล่นเหรอตอนนี้ได้ได้ได้
โอ้โห
โอ้โห จุดรวมพลจริงเหรอ สมชื่อเลย
จุดรวมคนนะเมื่อกี้เนี่ย
จุดรวมคนเลย หวังว่าจะไม่ลงที่เดียวกูใช่ไหม แยกกันก้อนมือนึง จับปืนแล้วไล่เลย โอ้โห ได้ไหมเนี่ย มีปืนไหมเนี่ย ต้องมี ต้องมี โอ้โห ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาทำหอกเลยวะ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ยไม่มี
ได้อยู่อ่ะได้อยู่ได้อยู่
บ่มีปืนจาน โอ้ โอ้ มา
เบิ้งเบิ้งบนฟ้าเบิ้ง
มี
เบิ้งบนฟ้านำเด้อ
บนฟ้า สอง สอง มีอีกบ่ เบิ่งบนดินทีเนี้ยบ่มีแล้วบนฟ้า เก็บหมดแล้ว <laughs> เรื่อง เรื่องบนฟ้าไว้ใจกู <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นมาเป็นใส่เขาบนฟ้าเดียวแม่งมันดีนะมึงอะ เฮ้ยคราวนี้เบิ่งบนบกเลย เฮ้ยโอ้ย บนบกเลยทีเนี้ย บนฟ้าหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว สิ่งแรกที่กูจะทำใน Free Fire คืออะไร <laughs> เฮ้ยรถจิบอะ ตามมาเดี๋ยว
เก็บของตรงนี้ให้เบิดก่อน
Double kill.
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไป มีกุญแจเปิดตู้แล้ว เจอเซอร์ไพรส์ป่ะเนี่ย อุ๊ย
สวย
เกือบตาย บอทเนี่ย ปืนก็บ่มีแม่ง
Triple kill.
โอ้โห กูว่าแล้วทำไมมันเร็วจัง ปืนนี้นี่หว่า ปืนบ่ได้ว่ะ เชี่ย ชิบหายละ เวรกรรมกู กระสุนหมดว่ะ
วิ่งขึ้นมาก่อน
โอ้เหี่ยวคณะกะหะเว้ย น็อก หากระสุนให้เลย
Quadra kill.
ต้องการกระสุนตอนเนี้ย เหียนี่แม่งเล่นเก่งแต่แม่งบ่มักอยู่กับเฮามึงอะ กวนตีนจัด ตึงกับผมก็ไม่มีแล้วเฮียดิ
ไปตรงนั้น
มีนะ ขี้โม้ซื้อ
ปัญญาก็เนตะ
เออพันอยู่ละหายาหาของเลยนะ กระสุนกระเบิดอะ โอเคมารอดตายแล้วมึงเจอกูแน่ พี่บ่าว มีคนมาวะ เฮ้ยบ่มี ลองมาใส่สโคปมันนี่เป็นไงวะ ซูมแล้วก็ซูมออกไง มาเซอร์ไพรส์เด้อล่ะ
เหียคัดซี
เฮ้ยเฮ้ยเน็ตอะอย่านะอย่านะ ฟาร์มาสว่ะอย่าซองก็มาเด้อ เดี๋ยววะ กูเริ่มมองไม่เห็นคนแล้วเนี่ย มักร่อยจังวะบอทเนี่ยบ่มักเลย
Dominating.
โอ้
มา
เอาคูณซี่มาให้ยังดีใช่ละบาส ไม่มันมันมักหมาแบบโบโบรู้โตอ่ะแบบเมียงพันในตั้งโตเลย
นี่ไงไอ้ตาบอบอลคัดคำ
เซอร์ไพรส์เลย ชอบทำคอนเทนต์เซอร์ไพรส์ชิบหายบอทเนี่ย มึงอย่าว่าบ่คมนะมึงอะ คมจิบหาย คันซ้ากับมันสองวีนอนลงไปนอนอะเนาะ เหมือนแบบ เอ ไอ มันตั้งมาว่าลาขึ้นหัวไง ไปรถไปล่าเถอะวะ พร้อมยัง ต้องหัดฟาร์มเร็วๆอะเราอะ เล่นทีมนี่ไหวเขาปะเนี่ย
ตรงนี้โต้ตอบได้ Hitless mission accepted.
อยู่ไกลกับเฮียว่ะ
แถวนี้บ่มีบ่
เฮียเก็บไปละ เฮียเก็บเรียบร้อย
ไม่เหมาะกับการเล่นหนึ่งหนึ่งเลย
นาบอกแล้วเฮียค่าแปดคิว
เฮียมาตึงว่ะ เฮ้ยดี ต่อหันแกกระส่วนกูมากกว่าแต่กูบ่รู้กูลืมซื้อสัตว์ตั้งซื้อเฮียดีแล้วไปตั้งซื้ออย่างเนี่ย
บอมันเป็นแคนไง
เป็นอย่างตั้งซื้อเดียวกันวะแค่นะ
บอมันให้รู้ไงว่าแคนว่าแคนใครดังอ่ะ
โอ้สัตว์เอ้ย บ่ดังหรอกดังไฟได้อยู่ เป็นหัวหน้าแคนมาทำอะไรได้มั่งอะ
หัวหน้าแคนก็ตึงอย่างเดียว
เติมบัตร เติมบัตรให้เขาอย่างนี้เลย
หัวหน้าแคนก็บ่ต้องเฮ็ดหยังมากเวลาอย่างก็เจอคนด่าก็ลูกน้องก็มาฟ้องหัวหน้าแคน
สัตว์เอ้ยปยอวะ ถ้ามีเรื่องนอกจอก็ได้มั้ย
อืมได้
ไปตรงนั้น
มีรถบ่อยใต้ตุงจอ
บ่เจอเลยวะ ชุบวะนะตายเลยตายเลย
ตายแล้ว
Hitless mission accepted.
เฮียเปิดตาละสังหารเลยวะ
ไปตรงนั้น
ไหวเฮีย
บ้าเก็บเปิดเลยล่ะ กูบอกให้เขาขับรถเลาะกันอย่างวะด้านมันไง มีคนมาวะเฮ้ยมีมีรถจี๊ปว่ะโดดลงมาเลย
ไปตรงนั้น
รถจี๊ปอะ เดี๋ยวไปตั้งปะ ปุ่มกัน
ไปตรงนั้น
กูเหมือนเหมือนเดินเล่นเหรอเล่นแต่ละตาเนี่ย
ไปขอลงไปเก็บของก่อนเฮียตายโอ้ย
ไปทำท่าไหนนะลงกันเป็นวะ
โอ้โหแล้วค่อยมาลงตรงเฮีย โอ้ตายค่อย
อ้าว ตู้อยู่เดี๋ยววะ
ไอ้เฮียมันก็เม่นเกินไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมากันนะไปตู้เหรอ
เวต้าไปตัว
พันสองอะไรอยู่
บอดแม่งยิงเฮาบนฟ้าเวลาเฮายิงมันมันแสดงว่ามันเครียดเฮาเนี่ย
<laughs> เฮ้ยบอทก็มีหัวใจนะเว้ย เอเคว่ะ เอ้าตู้เดี๋ยวว่ะ
ว่าว่าเข้าไปในบ้านวะ บอบอเว้น
เต้นเนี่ย
บอ อีบ้านเออเออวะ ยิงเขาไปลักยิงบอดอ่ะ บอดก็มาเอาเขาคืน
เฮ้ยบอทก็มีหัวใจเลยว่ะ นี่เลย
อืม เออนี่นะกดเลย บอทก็มีหัวใจอะย่าลงตรงพุ่มสีแดง
บอทก็มีหัวใจเว้ยอย่าว่าไปว่าเมื่อกี้นี่ยังบอทยิงอะมันก็โหดเกินไปแล้วบอทตานี่ลุกเร็วดีกว่าวะไม่สวัสดีกว่า
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยมาตรงกูเลย
อู้ไอตาสี่ตัวเลย
โอ้โหแล้วกูจะไปยังไง
ตรงนี้โต้ตอบได้
ดีดเดี๋ยวบอกว่า ว่าเครื่องดีดบ่มี
ของอยู่นี่
ล้มอีกบ่นะเอ้า
เอ้าอุ้ยอย่างงูอีกละ
กูจะไปช่วยไงวะเนี่ย
ก็ใส่หัวลงไม่เหี่ยเอ้ยโง่จังวะ
เอาไปด่าเขายังบักสัตว์เอ้ากูจะไปช่วยไงวะเนี่ยเดี๋ยวตังก็บ่มีว่ะให้กูไปบวกบ่
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เฮ้ยเหมือนมันหากูเลยว่ะ
มันเป็นบอทมันเดินวนไง
เมื่อกี้เดโดนบอทหรือโดนคน
คนกับบอทผสมพันธุ์
โอ้รอยเดียวนึงเฮียพอไหมเนี่ยชุบใครได้บ้างวะเนี่ย
เล่นเลยบ่ต้องชุบชุบบ่ได้
ไม่อย่างวะ
เล่นบ่พอ
โอ้ยยังไหนดีวะเนี่ย
อ่า
ก็ต้องลุยใช่ไหม
อืม
เอ้ยตัววงอีพี่ไม่ได้ฟ้าหรอกเห็นตังก็บอกกูด้วยเด้อยังบ่มีตังเลยวะที่ต้องการนี่บ่มีให้เห็นเลยไอ้อย่างก็สร้างของไงโอ้ยเมงเว้ยไข่อีลงโอ้โหโดนตูดนะไม่มีตังค์วะบ่มีอีกอะบ้าสัตว์บ่มีตังค์อีกอะ เมาส์หล่อนวะ
หัวต่างๆอ่ะหัว
เลย
หัวหัวเอามวยไหนใต้ที่เจ้ายางข้างหน้าข้างหน้าหัวหัวเสียงหัวหัว บานหัว
โอ้
หัวหัวอีกอะหัว
เฮ้ยได้ปะวะตรงเนี้ย
เจ้าเจ้าเลี้ยวไปทางขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายกูต้องเลี้ยวเยอะนะนะ
เออ
เสียงห้องอยู่หึงนะ
เออนี่นะ
อีกอีกมีอีกหัวหัวด้านเทิงวะ
ตรงไหน
หัวหัวหัว
เนี่ย
เออเสียงห้องวะ หัวหัวตรงบันไดเฮียบ้านบันไดเฮีย
เออ เดี๋ยว
เจ้าก็ได้
เออ
ชุบได้ละ
เขาบอกตายก่อนนะ
ไปชุบตู้ด้านหลัง เออไปชุบตู้ด้านหน้ากันเลย
กูก็ลืม
อันก็คิดว่ารอดนะ
เฮ้ยโอ้โห
เป็นวอร์ดไอ้ตะ สวย
เซอร์ไพรส์จัง เฮ้ยกูเจอเหมือนมันเจอเหรอ
เลยไปชุบเลยไปชุบเลย
เฮ้ยทันปะวะ ควายทันควายทัน
หัวหัวตัว
เฮ้ย เอามึงมาก่อนเลย บ่พอว่ะเฮีย
ไอ้ตามอยู่กับจอเสื้อสีขาว
เจอละเจอละ
ลองก็กำลังลงก็กำลังลง
ไปตรงนั้น
จะมาทำคอนเทนต์เหรอ นี่เดี๋ยววะ
มาแล้วมาแล้ว
ช้าต่อกูไหม เฮียไปดีวะ เฮ้ยมันขึ้นในบ้านเหรอวะ
ชนะนะชนะ
จบ วู้เกือบแล้วกูเฮ้ยสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็กดติดตามผมด้วย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนก็ไปเจอกันใหม่คลิป